โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะมาลงดันเจ้าเต่านะครับ หรือภูเขาไฟลาวานะครับ เดี๋ยวก่อนเนาะ คลิปที่แล้วผมอัพไปแค่อย่างเดียวนะครับ เวลาลงดันเราได้มา2อย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ อนาคต ชีวิตเราเพิ่งอัพไปนะครับ เวทมนต์เราได้เวทมนต์มาด้วยนะครับ เราได้เวทมนต์มาด้วยนะครับ กดอัปเกรดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ พลังจะไม่ขึ้น เราต้องไปเปลี่ยนเป็นอาวุธเวทมนต์ครับ สแต็กตรงนี้ถึงจะได้นะครับ นี่ครับ จะได้ต้านคีมานะครับ 1.48% นะครับ ซึ่งเราลงดันเดียวแต่ได้2อย่างนะครับ ตอนนี้ขอใช้เป็นชีวิตแล้วกันนะครับ เอา Red Shadow ไปทดสอบด้วยเลยนะครับ ว่าอัตราการแบบ ดูดเลือดยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ โอเค ภูเขาไฟลาวานะครับ มีคนอยู่ด้วย ช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ กดไหม โอเคครับ เขาน่าจะไม่อยู่นะครับ กดไปเลยครับ ด่านนี้กล่องจะอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ อุ้ย อุ้ย ไฟเผา ถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อย นี่ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็ ทำให้เร่งโกรธมันถึงครึ่งหลอดนะครับ เทิร์นต่อไปจะได้พาวได้นะครับ มันครึ่งหลอดอยู่แล้วนี่หว่า โอเคครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ แนะนำให้วันนี้เก็บรอบนะครับ โอ้โห เยอะเลย ภูเขาไฟลาวา โอเคครับ แนะนำให้เก็บรอบถึงระดับราชันนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้กดลงอีกทีก็จะได้เป็นของระดับราชันไปเลยนะครับ ดูเวลาทำคลิปครับ ไม่ค่อยจะเช้าสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เริ่มถึกแล้วนะครับ แต่ดูดเลือดแรงมากเลยนะครับ ก็ใครมี Red Shadow เอา Red Shadow ลงมาก็ได้นะครับ ค่อนข้างดูดเลือดแรงพอสมควรนะครับ บอสเขาเบ่งไฟทำไมอ่ะ ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ เขาเบ่งไฟทำไม อ๋อ โอเค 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 ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ น่าจะลงกันได้อยู่นะครับ น่าไปเล่นเซิร์ฟนอกใหม่ๆครับ บอกเลย โอ้โห อันติใส่กล่องกว่าจะตาย นั่งเล่นเป็น10นาทีอะ <laughs> อันติพาว อันติพาวใส่กล่อง สุดๆครับ แต่มาเซิร์ฟไทยคือแบบพลังเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยลงค่อนข้างง่ายนะครับ ขอเปลี่ยนเป็น กีตาร์แล้วกันนะครับ อาวุธที่ลงดันแรงที่สุดแล้วนะครับ ลองลงมาก็จะเป็นสโตริโอหรือลำโพงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำจัดอันดับอาวุธที่ใช้ลงดัน ที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ประมาณว่า 5 อันดับอาวุธลงดันที่ดีที่สุดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าแบบมีคนสนใจก็เดี๋ยวผมจะทำแบบ 5 อันดับอาวุธใช้ยิงคนหรือใช้ลง ตีคนนะครับ ดีที่สุด ต่อเลยแล้วกันนะครับ
Stunt Master!
จะสังเกตได้ว่าพาวทีเดียวร่วงนะ โอเค ต่อไปเป็นระดับราชันครับ ด่านไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีกิลบอร์ดด้วย ก็กิลคนไทยนะครับ ว่าไงพี่ชาย ชาลิต้า ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะ อ้าว นี่ตัวเราเองนี่หว่า เอ้า 240,000 เนี่ยครับ VIP 0 ดูของเขาใช้นะครับ ก็จะเป็นพวก เห็นไหมครับ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะครับ ติดคอมโบนะครับ ออก 3 เม็ดเลย อย่าบอกนะยิงเต่า โอเค ดูพลัง 240,000 นะครับ ดูว่าเขาจะโดนตีแรงไหมนะครับ อุ้ย อุ้ย แรงแรง 7,000 อุ้ย ซีดเลย เอาเรื่อง
I'll smash you to pieces.
นี่ครับ แรงไม่แรงดูเอาแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่แลกกีตาร์มาก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ดันที่เข้ามาในอนาคตข้างหน้านะครับ บอกเลยถึกแบบถึกมากๆอ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ราชันเรียบร้อยครับ 2 ดันเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้ผมมาทำจัดอันดับ 5 อาวุธลงดัน แล้วก็ 5 อาวุธลงแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอดูก่อนเนาะ รางวัล ชิงธงนะครับ ถามว่าแลกอะไรนะครับ ทองครับ คิดอะไรไม่ออกแลกทองก่อนนะครับ แล้วไอเทมอย่างอื่นค่อยคิดทีหลังนะครับ ส่วนตัวผมจะเป็นแบบนี้เนาะ สำหรับ iPop ถ้าจะแลกนะครับ แนะนำคนที่ขาดนะครับ ก็คือ อาวุธที่เข้ามาในแรงค์ซีซั่นก่อนหน้านะครับ แล้วก็แบบ กดมาได้ 45 ไอ้ 8 65 เหลืออยู่ประมาณ 80 กว่า เหลืออยู่ 5-6 ชิ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วค่อยกดให้มันได้ 1 ชิ้น อย่างงี้โอเคครับ คุ้มที่จะแลกครับ แต่ถ้าแบบคุณไม่มีสักชิ้นอย่างเงี้ย แล้วคุณมาแลกอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าอย่าแลกครับ ไม่คุ้มครับ มันแพงเกินไปครับ เราไปสุ่มอย่างอื่นดีกว่านะครับ อาวุธมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ สำหรับ iPop เนาะ ให้ดูค่า status ผมนะครับ ผ่านแบบง่ายๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เลือดอยู่ 50,000 นะครับ พลังโจมตี 7,700 นะครับ อัตราคี 62 นะครับ บูทจากม้าเอานะครับ critical นะครับ 285 บวกม้าอีก 50% นะครับ ก็แค่นี้ก็ผ่านได้แล้วนะครับ ทำลายนะครับ ยกเลิกโบนัส skill และพลังป้องกันของเป้าหมายนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ